ววิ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 ว <laughs> ทีนี้เรามานับเกียร์กันว่าห้าเกียร์มี กี่ฟันกันบ้าง ดูมาดูมาดู <laughs> ร้อยยี่สิบห้า ห้าเกียร์ที่ถามกันมามากก็เลยมาทำคลิปอธิบายอีกรอบหนึ่งสำหรับรอบนี้จะบอกอัตราทดบอกการเข้าเกียร์แบบไหน เฟือง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กี่ฟันอ่ะฉะนั้นอย่างแรกเราก็ แยกก่อนอ่ะทีนี้มาดูนะครับ หลายคนถามว่าแคร้งเดิมได้ไหมนี่ไง แต่ว่านี่เป็นแคร้งที่ว่าแตกผมก็ลอง test ดูนะครับ แคร้งเดิมได้นะครับ แคร้งเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลาวาฬ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเกียร์กัน ใกล้ๆเลย เห็นไหมหมุนวิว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  <laughs> ทีนี้เรามานับเกียร์กันว่าห้าเกียร์มี กี่ฟันกันบ้าง ทีนี้จะอธิบายก่อนว่าเกียร์หนึ่งอ่ะเวลาเข้าอ่ะรู้สึกว่ามันจะ ตบไปหน้านะเกียร์หนึ่งแครกไปหน้าแบบเนี้ย ตบไปหน้าแล้วที่เหลือสองสามสี่ งัดขึ้นอ่าเดี๋ยวเราจะถอดมาดู เกียร์กัน อ่าอันนี้เป็นสลัก ก้ามปู <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับแล้วมีก้ามปูหนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัวนะครับอืม นี่ก็กระปุกเกียร์ เรามาดูกันเลยทีนี้นะเริ่มนับกันเลย อ่า ทีนี้ อ่าอันนี้คือ เกียร์ขับเกียร์ตามนะทีนี้ฟังชัดๆเกียร์หนึ่ง สิบห้าฟัน นับตัวขับตัวตาม สามสิบห้าฟันอัตราทดอยู่ที่ สองจุดสาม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  <laughs> เกียร์สอง อยู่ที่ สิบเก้า สามสอง อัตราทดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปดสี่ อ่าสองแล้วสองแล้ว สองแล้วหนึ่งสองเกียร์สามอ่าเกียร์สามอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด อัตราทดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสอง ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็มาเกียร์ สี่ สี่ถูกไหมอ่าสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก อัตราทดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เกียร์ห้า อ่าตัวขับยี่สิบหกแล้วทีนี้ตัวตามยี่สิบสี่อัตราทดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองสาม อ่า ประมาณนี้ใส่ง่ายๆนะดู ก็ ส่วนนะครับเวลาใส่แล้วก็เอาก้ามปูอะ เสียบไว้ก่อน เสียบไว้ตรงไหนบ้าง <laughs> อ่า เสียบไว้ที่ราวเกียร์นะครับ ทีนี้ <laughs> ถ้าว่า ใครที่ไม่ชำนาญนะครับถ้าไม่ชำนาญก็แนะนำนะครับแนะนำให้ไป ให้ช่างผู้ชำนาญใส่ให้ <laughs> แล้วเราใส่เราก็เอาเอาก้ามปูตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามใส่เสียบไปก่อนแล้วก็เอากระปุกเกียร์ใส่เข้ามา อ่า แล้วทีนี้ก็ นะ เอาเข้ามาให้ลงร่อง ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสาม เนี่ยก็ประมาณนี้ก็ไม่ยากนะครับกับเวลาการใส่ชุดเกียร์ ชุดนี้รู้รู้สึกว่าราคายังอยู่ พันหกร้อยกว่าบาทเนาะ อืมก็มาอธิบายทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปก่อนนะอ่าเนี่ยวู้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  <laughs> เออใครไม่รู้ว่าสั่งทางไหนยังไงทักแชทมาหลายคนก็รู้แล้วว่าสั่งที่ไหนเนาะจัดไปวัยรุ่น ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ